สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ต้นเงาะนะคะ ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ปลูกเงาะได้ที่นี่เป็นสวนของพี่เพชรนะคะ เป็นพี่ชายนะคะ อันนี้เก็บจะหมดรุ่นแล้วค่ะ เหลือเงาะโรงเรียนนะคะ ปลูกได้อร่อยมากนะคะ รสชาติหวานกรอบร่อนมากนะคะ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตอนกิ่งกันนะคะ มอเตอร์ไซค์แป๊บนึงนะคะ อันนี้ขอแอบกินก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวดูอุปกรณ์ เราจะลองดูนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่จะลองตอน เหมือนใช้เหมือนตอนเกาะตอนเอ่อฝรั่งเลยนะคะ มีตุ้มตอนนะคะ แล้วก็มีดนะคะ ไว้คว้าน แล้วก็วันนี้จะใช้เร่งรากเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับกะปินะคะ ทาแผลนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ จะเอากิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงตั้งๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวคว้านเลยนะคะ เช็ดมีดก่อน สักนิ้วครึ่งเนาะแกะเปลือกออกนะคะ โอเค เดี๋ยวทำกิ่งนี้ด้วย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยขูดนะคะ โอเค เดี๋ยวลองดูสักสองก่อนนะคะ แล้วก็ขูดเยื่อเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่เขาขายกันจะเป็น เสียบเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียบยอดติดตาเออติดตาหรือไม่ก็ทาบใช่ไหม
ติดตา
ที่ขายตาม
เสียบยอด
อ่าเสียบยอดเนี้ยค่ะ เขาว่ากันว่ากิ่งตอนไม่ค่อยแข็งแรง แต่เราก็อยากลองเนาะพอดีมี ต้นพันธุ์ให้ลองก็เลย ลองดูดีกว่า ไม่ได้ แล้วก็ ทำเหมือนฝรั่งเลยนะคะ ควันสักสามแผล ค่ะ กะปิ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะ ตรงแผลที่เราควั่น ถ้าเหมือนฝรั่งก็คือรากเขาจะงอกมาจาก ด้านบนนี้นะคะ โอเค ตุ้มตอนนะคะ ใช้ตุ้มเหมือน ของฝรั่งเลย เดี๋ยวลองดู กิน วันนี้ ขอใช้เคเบิลไทนะคะ เพื่อความสะดวก แหวกนิดนึง โอเค โอบเลยค่ะ บีบน้ำออกนิดนึง โอเคค่ะ เรียบร้อยหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ทำตุ้มตอนมา ยี่สิบ กิ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว เราลองดูตอนเสร็จ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอทำต่อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้ง ยี่สิบ กิ่งนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ก็จะมีทั้ง เลือกกิ่งที่เป็นกิ่งตั้งตรงกระโดงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ บางกิ่งก็จะเป็น ราบอยู่กับพื้นนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ตรงนี้มีอยู่สี่ต้นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ตอนไปเยอะ นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาเชือกมาโยงไว้ให้เขาอยู่แนวตั้งอย่างนี้นะคะ ตรงไหนอีก นี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวไปดู มีอีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ ก็มีกิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูลูกยังมีลูก หลงเหลืออยู่บ้าง ลูกเงาะนะคะ นี่มะละกอ นี่อีกต้นหนึ่งที่ทำไว้นะคะ นะคะ ครบ ยี่สิบ ตุ้มพอดีนะคะ เดี๋ยวครบ สามสิบ วันแล้วเรามาดูกันอีกทีนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ Baan SinnSonn ค่ะ สวัสดีค่ะ